ไม่ได้อยู่รูปแบบของคำว่า MLM ก็25-26 ปีแล้ว ทีนี้ ทางบริษัทเนี่ยก็เลยมีนโยบายว่าแล้วจะทำยังไงให้คนที่ต้องการดูแลสุขภาพรักสุขภาพเนี่ยได้มีโอกาสดื่มยาอย่างถูกวิธีแล้วมีคนแนะนำก็เลยเกิดเป็นระบบของ MLM ทีนี้ถามว่าโรคที่ส้มเป็นเนี่ยคือเบาหวานเนี่ยถ้าพูดถึงของยงเอิงนี่แหละมันเป็นเรื่องเล็กน้อยและยิ่งเพิ่งจะเจอด้วย
ใช่เจอ
เพิ่งจะเจอเนี่ยคือเรา หน้าที่หลักของยงเหิงเขาจะเข้าไปดูแลระบบทางก้าระบบของเรา เพราะในตัวยงเหิงเนี่ยจะมีสมุนไพร30 กว่าชนิดที่มีทั้งฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นฤทธิ์ขมแล้วก็ฤทธิ์เฝื่อนและที่สำคัญเนี่ยเขาจะ เรียกว่ามีคำว่าความเป็นสมดุล มันสามารถกินได้ต่อเนื่องไปยาวๆ เพราะว่าถ้าคุณหมอเนี่ยถ้าไม่รู้ในเรื่องของ สมุนไพรเขาก็จะบอกว่าอย่ากินนานนะเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องตับเรื่องไต แต่กับสมุนไพรยงเหิงเนี่ย มันก็เรียกว่าเป็นแพทย์แผนทางเลือกของสมุนไพรองค์รวมซึ่งสามารถกินนานได้เท่าไหร่ก็ได้เท่าที่คุณ มีกำลังกินเพราะฉะนั้นในการที่จะมีกำลังกินก็ต้องมีตังค์เนาะ
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้น ถามว่าตัวพี่เองกินมานานแค่ไหนก็ตั้งแต่ปี51อันนี้ปี66แล้วเนาะก็10 กว่าปีที่กินมาต่อเนื่อง แล้วเข้ามาด้วยเรื่องของอะไรเข้ามาด้วยเรื่องของสุขภาพเหมือนกันแฟนพี่เนี่ยมีปัญหาเรื่องของก็เป็นหืดหอบภูมิแพ้ทุกวันกินยาเคมีก็คือมาจากเคมีนี่แหละจนในที่สุดเป็นโรคไต เป็นโรคไตแล้วก็ไปหาหมอ ตรวจสุขภาพเสร็จปุ๊บก็บอกว่าผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องของไตจะต้องฟอกไตระยะเวลา 4-5 เดือนคน พี่ก็เลยถามว่าสาเหตุนี้มาจากไหนก็หมอบอกว่าอันหนึ่ง ผู้ป่วยน่าจะมีปัญหาในเรื่องของกินรสจัดสอง อยู่กับยาเคมีนั่นคือกินยาเคมีมานานเลยต้อง มีปัญหาเกี่ยวกับไต ดีพี่ก็มาเจอคนแนะนำเขาบอกว่า พอไปเจอปุ๊บเราก็จบหมอกับพอหลังจากนั้นได้ไม่นานประมาณสัก2 อาทิตย์ ก็มารู้จักกับ JC เช่นกันพอรู้จัก JC ปุ๊บได้มีโอกาสไปเจอคนที่ป่วยเหมือนกันกับแฟนเราคือเป็นไตเขาถ่ายรูปไปเลยนะเป็นช็อตๆเหมือนพี่นะเหมือนพี่สารนะ
เหมือนพี่สารเนี่ยพี่สารเป็นในรถ
ถ่ายไปเลยจนเราเห็นในปัจจุบันนี้ทำไมไม่เห็นเหมือนกับที่ถ่ายไว้ในรูปมันดูดีมากไงดูดีมากประกอบกับวันนั้นน่ะ เราได้มีโอกาสนอกจากไปเจอคนที่เป็นแล้วได้มีโอกาสไปเจอคนที่ดูแลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั่นก็คือท่านเป็นอาจารย์ที่เป็นอาจารย์แพทย์สอนอาจารย์แพทย์ตั้งแต่ มหิดลม.มหิดลกับม.กรุงเทพ เป็นอาจารย์สอนแพทย์เลยท่านก็มาดูแลในเรื่องของ ตรงนี้เราก็เลยทำให้เรามีความมั่นใจ ก็ได้มีโอกาสเอายาให้แฟนพี่กินรู้ไหมว่าไม่รู้ว่าส้มกินยาไปนานแค่ไหน
หนูตอนแรกๆหนูยังไม่เข้าเป็นสมาชิกอ่ะคือหนูก็แฟนหนูเขาเป็นเขาซื้อเป็นใช่ไหมแล้วนี่เขาตั้งมันหนูก็ไปขโมยกิน
ครับ ครับ
คือการขโมยนี่แหละทำให้หนู
ดูว่ายามัน
รู้ว่ายาเราโอเคนะสำหรับที่เราเป็นเพราะว่าช่วงนั้นน่ะประจำเดือนหนูมาน่ะเป็นเดือนเลยที่เดือนนึงน่ะไม่หมดทุกที่คนอื่นมาปกติ5
ครับ
วัน 7 วัน
5 วัน 7วัน
พอหนูเป็นเดือนแล้วมาทีวันนึงผ้าอนามัยนี่คือ10 กว่าแผ่น10 กว่าแผ่นที่แล้วพอหนูไปลองกินดูวันละตึ๊บวันละตึ๊บวันละตึ๊บเอ๊ะมันรุ่มๆร้อนอยู่ข้างใน
อืม
แล้วรู้สึกว่ามันเผาผลาญแล้วทำให้ประจำเดือนเราอ่ะมันเริ่มน้อยลง
เริ่ม อืม
แล้วพอมันรู้สึกว่ามันใช่แล้วนะแต่ว่า ปัจจัยเรายังไม่มี
อืม
แต่นี่พอดีแฟนมาอธิบายไม่ชัดเจนให้หนูว่าหนูก็บอกไม่นะไม่นะพอมาได้พี่ดาวอธิบายฟังอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเราไม่ต้องสามารถลงทุนตุ้มเราสามารถสะสมไปเรื่อยๆแล้วพอเรามีปุ๊บเราก็ค่อยๆขยับขยายเหมือนกับว่าอย่างน้อยถ้าเราไปสมัครปุ๊บเราหากอขอได้
อืม อืม
เราก็มีรายได้ที่เราจะซื้อของ
ครับ
เราไม่ต้องควักเนื้อเรา
อืม
มันเหมือนเพิ่มรายได้ให้เราสร้างรายได้ให้เราจากที่เราแบบ ทำงานประจำแล้วถอนหายใจกันวันหมดเวลาหมดเวลาอย่างน้อยเรายังมีตรงนี้เสริม
ครับผม
มัน
ต่อไปมันจะไม่ใช่เสริมแล้วมันจะเป็นหลัก
ก็ดีแล้วพี่ ใช่
ทีนี้เราก็จะมามองเห็นเรื่องของถ้าถามว่าเรื่องของเบาหวานเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องเล็กน้อยมากสำหรับยุงเหิงแล้วด้วยนะตอนนี้แต่ก่อนมีแค่ยุงเหิงอย่างเดียวแต่ตอนนี้มีตัวเข้ามาเสริมในเรื่องของการดูแลเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจกันว่าเบาหวานเราเนี่ย จริงๆแล้วสาเหตุของการเกิดเบาหวานเนี่ยมันมาจากตับ ตับเป็นตัวหลักเลยหนึ่งอาจจะนอนดึกนอนไม่เป็นเวลาพักผ่อนน้อย
ใช่ใช่ ใช่
พอพักผ่อนน้อยปุ๊บหน้าที่ของตับในการทำงานหน้าที่ของตับคือเขาจะทำงานหลังจาก4 ทุ่มไปพอหลัง เขาจะทำการ เพราะระหว่างวันเนี่ยมันจะมีการซึมซับพิษที่เรากินเข้าไปในสารปนเปื้อนต่างๆว่าจะมาจากอาหารหรือว่าอะไรต่างๆส่วนมากก็มาจากอาหาร
พี่คะแล้วมันเกี่ยวกับความที่เราเครียดด้วยไหม
เกี่ยวครับ
ความเครียดนอนดึกแล้วแบบ
ครับ
เรากินอาหารรสจัด
ถูกทั้งหมดเลย
ครับ
ใช่เพราะว่าหนูพอรู้สึกว่าหนูกินตรงนี้มาแล้วหนูลองกินลดน้อยลงอ่ะคือลดจัดน้อยลงแล้วนอนให้มันเต็มที่อ่ะ
อืม ครับ
มันก็ช่วยได้แต่ว่าเราก็ต้องทำให้มันสม่ำเสมอ
อืม
หนูก็เลยคิดว่ามันเกี่ยวกับความเครียดด้วยไหมเพราะว่าบางครั้งเรื่องเครียดมันก็มีมันเราเก็บไปคิดอะไรอย่างเงี้ย
ต้องให้บิดาสอนวิธีแก้เครียด
อืม มาได้นะ
วันที่ 28
มาไหมวันเสาร์มาไหมมาไหม
วันเสาร์ต้อง
ที่เนี่ยมีวิธีแก้เครียด
ดูก่อนที่หนูเลิกกี่โมงวันนี้วันอะไร
ประมาณนี้ประมาณทุ่มครึ่ง
โอ้ยวันเสาร์หนูเลิก5:30
วันนี้วันพฤหัส
ประมาณเลยที่นี่ทุ่มครึ่งเจอกันที่นี่
วันนี้วันพฤหัสไม่มีโอศุกร์มีโอเสาร์ไม่มีโอ
เพราะว่าพวกพี่อาจจะมีสวดมนต์กลุ่มที่ร้าน
อ๋อ หนูก็สวดอยู่
เช้า ใช่ไหมเอออย่างนั้นมาเลย
หนูสวดพระไตรปิฎกชินบัญชร
ครับ
อุ้ยเก่งมากเลยอ่ะพี่ว่า
อืม ไม่ต้องเปิดหนังสือแล้วใช่ไหม
ต้องเปิด ต้องสวดแล้วก็มหาจักรพรรดิ
เดี๋ยวว่าพระสวดมานานหรือยัง
หนูสวดมาตั้งแต่ที่หนูรับขันนะพี่
อืม
หนูมีปู่ของหนูไงก็คือเวลาเราไม่สบายใจเราก็ไปจุดธูปแล้วก็นั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตา
ครับ อืม ครับดีครับ
แล้วก็นั่งสมาธิสักพักนึงอะไรเงี้ยคือถ้าหนูไม่สบายใจหนูก็จะนั่งสวดถ้าทุกวันพระหนูก็จะสวด
อืม
อืม
ก็ ทุกคนอ่ะมีเทวดาประจำตัวอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นองค์ไหนแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือวันนี้ในสิ่งที่เราทำในหนึ่งมันเป็นการส่งเสริมบารมีให้ท่าน
ใช่
ท่านก็จะเรียกว่าเชื่อมโยงกับสิ่ง ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยให้เข้ามาได้อย่างนี้ถือว่าเชื่อมโยงแล้วนะเนี่ยให้เข้าเรามาเรียกว่า วันนี้คนเราเนี่ยจะมาพบกันมาเจอกันได้มาร่วมธุรกิจหรือร่วมงานกันเนี่ยมันไม่ได้เห็นมาเลย
ถามว่าหนูมีเชื่ออย่างหนึ่ง ตอนที่หนูอ่ะ ห่างสวดมนต์ไปอ่ะ มันมีปัญหาเข้ามาตลอดแล้วก็มีโรคภัยอะไรหนูเข้ามาตลอดพอหนูได้สวดมนต์ปุ๊บหนูก็นั่งบอกปู่ว่า ขอให้หนูเจอใครก็ได้ที่ชักจูงให้หนูไปทางที่ดีให้ชีวิตหนูดีขึ้นให้ชีวิตให้หนูจากที่ว่าแย่ให้มันดีขึ้นนิดนึงก็ยังดีขอให้มันได้เจอแบบภายใน3 วัน 7 วันนะปู่หนูก็พอปู่มาจุดธูปหนูนั่งสวดมนต์ พอไม่นานหนูก็เข้ามาหาพี่มันเหมือนมีเหตุจูงใจให้หนูเดินเข้ามา
เออ
ขนลุกพี่
เออใช่ใช่
คือเหมือนปู่เขาก็ชี้ทางเปิดทางให้เราอะไรอย่างเงี้ยหนูบอกว่า
เออ
ถ้าต่อไปนี้ถ้าหนูมีชีวิตที่ดีขึ้นให้ปู่เปิดทางให้หนูแล้วหนูจะพยายาม ทำบุญ แล้วก็สวดมนต์แล้วก็จะทำแบบช่วยเหลือคนอื่นที่เราเห็นเขาอาจจะแบบว่าเราแต่ก่อนเราเป็นอย่างนี้พอเราดีขึ้นเราเจอคนเราก็ช่วยเขาเราช่วยคนได้บุญกว่าพี่
อืม
นี่แหละทางนี้แหละเป็นทางช่วยคนให้มีสุขภาพดีบางคนน่ะ
ใช่ค่ะ
บางคน รอโอกาสไม่มีใครมาให้โอกาสบางคนเขาสุขภาพไม่ดี
ใช่ค่ะ
ถามว่าคนไปหาหมอเพื่ออะไรก็ต้องการหาย
ใช่ค่ะ
แต่หลายๆคนพอไปหาหมอแล้วได้บางทีไม่หายแต่ได้เงินเพิ่มขึ้น
จริงๆแล้วอ่ะพี่พยายามเปิดหนูพยายามเปิดบุญกับส้มมานานนะแต่มันบุญก็ยังไม่เปิดสังเกตไหมหนูจะเดินสวนกับพี่
หนูเข้ามาซื้อของนะพี่แต่หนูไม่ค่อยสนใจ
เออ แล้วก็จะเดินสวนกับหนูตลอด
เวลาพี่บอกกินกาแฟไหมหนูไม่กิน
เออ
แต่หนูก็ไม่กล้าบอกแต่ตอนเนี้ยแต่พี่ไม่กล้าบอกว่าหนูอยู่ซีเรียนนะ
ว่า
เออ
คือหนูยังไม่เต็มร้อยไม่เต็มพันคือแค่ว่าพี่อ้วนก็พูดแฟนก็พูดเดินมาได้เห็นเขาเห็นพี่เขาทำอะไรกันก็คอยมองนะแต่ไม่พูด
อืม
เหมือนว่าเรายังไม่อยากแสดงตัว100%แต่พอมาตรงนี้หนูห่างเลยคือตอนนั้นหนูทิ้งพี่หนูก็บอกว่าทำไมไม่กินยากินกาแฟหนูว่าหนูไม่มีตังค์ แต่ใจหนูไม่เอาแล้วไงใจหนูไม่ไปทางซีเรียแล้วใจหนูมาทางนี้แล้วเพราะว่าทางเนี้ย อนาคตอ่ะมันโตกว่าพี่ มันโตกว่า
เขาเริ่มมาฟังองค์จริงๆวันแรกที่พี่ตรงวันพุธพี่ตรงแล้วก็มา
เข้าซูม2 วันแล้ว
สองครั้งแล้วพี่ตรงวันพุธวันจันทร์กับวันพุธเมื่อวานของพี่บานก็คืนนี้ก็จะเข้าคิวกับคุณเอ
กับ คนชื่ออะไรนะที่เป็นผู้หญิงอ่ะ
ชื่อเจพี่จ้า
ที่เป็นพยาบาล
เป็นพยาบาล ที่
ใช่ไหม
ไม่วันนั้นน้องบอกฟังพี่ตรงกับพี่เปมิกามันต้องฟังวันจันทร์ เป็นพี่ตรงพี่เปมิกาที่เป็นคน
ใช่ค่ะ
หาดใหญ่ที่เป็นดาราที่พัทยาแล้วก็เมียกับเขาพูดน้องพูดให้ฟังสองรอบไปถึงว่าโอทีวีนะที่เข้า2 วันเลยคือวันจันทร์กับวันพุธแต่ก็บอกว่าหลังปีใหม่ต้องพักร้อนอะไรลองตัวเขาอยู่ว่าอยากให้น้องลาพักร้อนไม่ทำอย่างอื่นคือปีใหม่นะแกก็จะไปเมืองกาญน้องอยู่เมืองกาญก็เลยอยากให้น้องอ่ะ
จะไปบ้าน ก็จะซื้อถุงไปให้ม้า
ก็คุยกันว่าจะลงไปเมืองกาญแล้วก็อยากจะขอน้องก็2 วันที่เราจะไปเข้าคอร์ส3 วิอยากพาเขาไปเห็นบรรยากาศว่าการที่เขาจะอยู่ตรงนี้มันต้องมีวิธีคิดวิธีการอย่างไรไม่งั้นเราถ้าไปตรงนี้บอกเลยนะวิธีคิดวิธีการทำคือ3 วิถ้าช่วงมัน